สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการติดวงกบประตูห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตอนนี้ช่างกำลังเคลียร์วงกบอยู่ขอบห้องของห้องน้ำ นี่คือวงกบตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ วงกบตัวนี้เป็นวงกบประตูห้องน้ำ PVC เป็นพลาสติก ตอนนี้ช่างของเรากำลังเจีย ขอบ ห้องน้ำอยู่ฮะ เพื่อเอาวงกบเข้าไปให้ได้เนี่ย คือขนาดของห้องน้ำมันไม่ได้กับของวงกบ เราต้องเจียขอบประตูห้องน้ำขอบฝาผนังห้องน้ำให้มันเข้าที่เข้าทางเพื่อจะเอาวงกบเข้าไป เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ช่างของเราก็ได้เอา วงกบมาแนบติด กับขอบประตูห้องน้ำ แต่ว่าจะได้ระดับหรือไม่ นี่ครับ
ล่าง ล่าง
ช่างของเรากำลังวัดระดับอยู่ความกว้างความสูงของ ขอบวงกบประตูห้องน้ำนะครับนี่ครับ กำลังจะติดตั้ง แต่ผมดูข้างบนแล้วน่าจะได้ฉากดี ตัวนี้ เดี๋ยวช่างของเราก็จะ เป็นการเจาะ เพื่อใส่ร้อยน็อตเข้าไป ยึดกับฝา สูงไปเปล่า
มันต้องเอามันจริงมันต้องเอาขึ้นอีกไง
ตอนนี้เราเจาะเพื่อจะร้อยสกรูเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับแต่ต้องหาระดับให้ได้ระดับก่อนถึงจะยึด ให้มันแน่นติดอยู่กับฝาผนังของห้องน้ำ ตอนช่างของเราก็เอายก ออกไปก่อน นะครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปคือช่างของเราก็เอาปูนมาโปก ปาดไว้ตามขอบของ ขอบประตูวงกบของห้องน้ำนะครับเพื่อให้ปูนกับวงกบได้ยึดติดแน่นกันนะฮะ ช่างของเรากำลังโบกปูนอยู่ฮะ นี่คือวิธีการติด วงกบประตูหน้าต่างหรือบ้านหรือในห้องน้ำหรืออะไรก็ช่าง ถ้าเป็นปูนก็อีกแบบหนึ่งเป็นไม้ก็อีกแบบหนึ่ง นี่ครับช่างของเรากำลังติด ฉาบปูนเพื่อให้ยึดติดแน่นกับขอบวงกบ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นะครับขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ พอเราโบกปูนทาปูนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาวงกบมาทาบเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะยึดสกรู นะมีรูสกรูอยู่นะดำๆตอนนี้ช่างของเรากำลัง ทำการจะยึด เนี่ยโดยวิธีใช้ลวดร้อยไปตามรูที่เราเจาะเอาไว้ เพื่อให้ ปูนกับวงกบให้มันเข้าสนิทชิดกันนะฮะ เดี๋ยวช่างเราทำ นี่คือลวดที่เราจะยึด เพื่อให้มันแน่น ข้างบนก็ใช้ลวดช่วยพยุง ไม่ให้ระดับมันตกลงมา นี่ครับ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของช่างวงกบประตูหน้าต่างครับ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับมีที่นี่ที่เดียวที่เขาทำแบบนี้ครับ <laughs>
ไปตามธรรมชาติ
เพื่อเราคือเรามีบุคลากรหรือคนงานน้อยไปนิดนึง เราก็จะทำอย่างนี้แหละครับเพราะเราไม่ต้องมีตัวช่วยหลายคน มันจะเกะกะกัน เราเอาใช้ลวดเนี่ย ในการยึด เพื่อไม่ให้วงกบมันตกเนี่ย ช่างของเราก็ยึดสกรูเข้าไปละ นะครับยึดสกรูเข้าไปพอสกรูมันบีบเข้าไปปุ๊บปูนกับ วงกบมันก็จะยึดแน่นติดกัน นี่คือเคล็ดลับของช่างดำของเราครับรับจ้างทั่วประเทศไทย ติดวงกบประตูหน้าต่าง ไม่ว่าจะที่ไหนถ้าไม่ไกลเกินไปช่างดำของเราก็จะไปครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆพอเรายึดสกรูอะไรเรียบร้อยแล้วให้มันสนิทกับขอบ ฝาผนัง แล้วเราก็จะเอาปูน มาฉาบตรงรูโหว่เนี่ยให้มันเรียบร้อย มันจะได้ดูสวยงามต่อไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปก็ช่างก็จะหาไม้
71 เนี่ย71ได้
ค้ำยันระหว่างขอบวงกบประตูทั้งสองข้างเพื่อไม่ให้มันดีดออกนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเพื่อให้ได้ระดับของ ขอบของประตูพอดี เราก็จะมีไม้ค้ำยันแบบนี้ไว้ พอปูนเซ็ตตัวปุ๊บ มันก็จะอยู่พอดีเลย
ไม้คำยันพิเศษ
มันก็จะไม่มีการโก่ง คือปูนเนี่ยอาจจะดันขอบวงกบประตูออกมาได้เราต้องมีไม้ค้ำยันเอาไว้เพื่อไม่ให้มันโก่ง เวลาเรามาติดตั้งประตูมันก็จะได้เข้าพอดี ช่างของเรากำลังวัดระดับอยู่ครับท่านผู้ชมครับ พอเราได้ที่ปุ๊บเอาไม้ค้ำยันไว้อย่างแค่นี้เอง ข้างล่างก็จะมีธรณีประตูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ค้ำยันไว้แล้ว คงไม่ดีดแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับนิดๆน้อยๆแต่ว่าช่างทั่วไปเขาก็ทำกันนะครับแต่ว่าช่างดำของเราก็ไม้ค้ำยันมีแต่ท่อ PVC นี่แหละครับ <laughs> เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่มันอยู่ใกล้ตัวทำไปก่อน อะไรหามาได้ก็เอาไปก่อนครับ นี่ครับ แต่ดูขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฉาบปูนที่มีรอยเว้ารอยแตกเพื่อให้เข้า เพื่อให้มันเป็นสวยงามให้มันเก็บงานให้มันเรียบ เนี่ยครับตามช่องต่างๆที่ช่างเขาได้สกัดออกเพื่อใส่วงกบเข้าไป นี่ครับ เดี๋ยวได้การเก็บรายละเอียดถ้าเราตั้งระดับได้เรียบร้อยแล้วก็เป็นการเก็บรายละเอียด ตอนนี้ช่างของเรากำลัง หา จุดบกพร่องของการติดตั้ง วงกบต่อไป นี่ครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนสุดท้ายช่างของเราก็ เป็นการอุด เอา ปูนมาฉาบอุด รูที่ผมบอกไปเมื่อกี้ที่ว่ามัน ที่ช่างเขาสกัดออกแล้วมันเป็นรอยแตกของปูนตอนนี้ช่างของเราเริ่มอัดปูนเข้าไปเพื่อให้เรียบ แล้วก็สวยงามเหมือนเดิม นะครับ ช่างทำวงกบประตูหน้าต่างของเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นช่างวงกบประตูหน้าต่างอย่างเดียวนะครับช่างปงช่างปูนช่างสี ช่างประปาทำได้หมดครับสากกระเบือยันเรือรถ คนนี้แหละครับคนเดียว สารพัดช่าง
แต่เอาตัวไม่รอด
<laughs> อันนี้คำพูดมันเป็นคำสร้อยครับอย่าไปจริงจังกับมัน <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ช่างเรากำลังอุดรูที่เราเกลี่ยที่เราสกัดออกมา เพื่อให้มันดูเรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือให้ดูขั้นตอนวิธีว่าการเก็บงานครับเรียกว่าเก็บงานเพื่อให้มันสวยงาม นะฮะ ดูแตกดูเว้า ช่างเราก็จะอุด จะใช้ปูนกาวนะครับปูนกาวนะไม่ใช่ปูนก่อปูนฉาบธรรมดาปูนกาว ติดแน่นทนนานใช้เป็นชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่พังถ้าคุณไม่ทำอะไรหล่นใส่
เป็นไงดีครับ
นี่ครับ เห็นไหมรูรั่วรู นะครับ ช่างของเราก็ได้ทำการ อุดฉาบ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่เขาทำเสร็จแล้วดีกว่าฮะตอนนี้ก็คือเรา ให้ดูเฉยๆว่า ขั้นตอนสุดท้ายเขาทำแบบนี้นี่เอง โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนต่อไป นะครับท่านผู้ชมครับวงกบของเราได้ใส่วงกบประตูของเราได้ใส่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ได้ประมาณขนาดนี้ นี่คือวิธีขั้นตอน ในการใส่วงกบประตูของห้องน้ำ นะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นขั้นตอนของสีเสือทำความสะอาดและโพสีต่อไปทาสีให้สวยงาม คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ